สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่หนูน้อย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งช่อง YouTube ทุกทุกท่านด้วยค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันยามมื้อแลง จักคลิปเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้หนูน้อยสิมาวางแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อ รัฐบาลไทยของพ่อจ่อยงวดที่ผ่านมาหนูน้อยบ่ได้วาง อ่าแต่ว่าเลขพ่อเขาเด้อค่ะเด้อของพ่อจ่อยนี่งวดที่ผ่านมาเลขของพ่อเขา อ่าหนูน้อยบ่ได้ว่างเพราะว่าโทรศัพท์พ่อเสีย บัดที่นี่โทรศัพท์พ่อได้เอาไปซ่อม อ่าข้อมูลในในไลน์หนูน้อย มันหายไป หนูน้อยจำตัวเลขบ่ได้ติดต่อพ่อบ่ได้เด้อค่ะเด้อ อ่าหนูน้อยก็เลยบ่ได้ลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง งวดที่ผ่านมาของพ่อจ่อยเข้าไปที่สองหนึ่ง ตัวเน้น ข้างล่าง เอาบัดที่นี่คลิปนี้พ่อจ่อยก็ได้กลับมาแล้วท่านผู้ชม โทรศัพท์ซ่อมเสร็จแล้วได้กลับมาแล้วท่านผู้ชม เอา ก่อนจะไปรับชมแนวทางหนูน้อยขอขอบคุณแนวทางอ่ารัฐบาลไทยของพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้วหนูน้อยฝากเช่นเคยเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อค่ะเด้อ สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี add ไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มฟรี add ไลน์เข้ามาเลยเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ประจำงวดวันที่ ที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ อ่าคลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ รัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทย เขียนตัวใหญ่ๆก่อนท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ บางท่านเพิ่นแนมบ่เห็นเพิ่นว่า กระดาษ เอ สี่ เขียนตัวทอหมดเพิ่นว่าจังซี่ล่ะท่านผู้ชมแนมบ่เห็น รัฐบาลไทยนะคะ สอง มคหกสิบแปดนะคะ ท่านใดที่รอเลขธูป เด้อค่ะเด้อเลขธูป วันที่ยี่สิบเก้าวันอาทิตย์ท่านผู้ชมโนหน่อยสิไปจุดอ่าเลขธูปกับเอื้อย ไปจุดวันพระ เด้อท่านผู้ชมรอ ชมเด้อท่านผู้ชมรอติดตามเพราะว่าเพิ่นจุดมาสองงวดได้สองงวดงวดที่สามเพิ่นสิให้บ่ท่านผู้ชมสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย พ่อแม่พี่น้องรอเด้อค่ะเด้อ เพิ่นจุดสองงวดได้สองงวดเด้อท่านผู้ชมงวดแรกเพิ่นได้สี่สาม งวดที่สองเพิ่นได้หนึ่งสองเด้อค่ะเด้อ พ่อจ่อยนะคะ เมื่ออื่นเศร้า ปล่อย อ่าปล่อยแนวทางลาวพัฒนาพอใจเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวคืนนี้เอา เก็บเกี่ยวรัฐบาลไทยก่อนท่านผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทยพ่อจ่อยนะคะ เด่น เด่นศูนย์ กับหนึ่งนะคะ จับคู่ มีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า บนล่างไปกลับเด้อค่ะเด้อ สี่หนึ่ง สี่หก สี่เก้านะคะ อ่ะคุณพ่อคุณแม่หนูหน่อยเฮงเขียนตัวใหญ่บ่เป็น คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเลยเด้อค่ะเด้อแนวทางเลขรัฐบาลไทยของพ่อจ่อย เด่นศูนย์กับหนึ่งนะคะ เอาท่านผู้ชมมาเบิงของหนูน้อยกับของพออ่า พอสาแก้วพะนะท่านผู้ชมบ่แม่น อ่าพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อพ่อจ่อยท่านผู้ชมหนูน้อยก็สิว่าผิด รัฐบาลไทยของพ่อจ่อยกับของหนูน้อยท่านผู้ชมของหนูน้อยสิบหน่วยบนสามตัว ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกอ่างวดวันที่สอง สิเดินต่อบ่ท่านผู้ชม ได้เด่นสามห้าเจ็ดของพ่อจ่อย พ่อจ่อยจับคู่มีอยู่อ่าติดศูนย์สามกับศูนย์ห้าหนูน้อยมักอยู่ได้ท่านผู้ชมมักอยู่เลขศูนย์สามศูนย์ห้านี่มักเลขติดอยู่ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูก ขอให้เดินต่อเนาะค่ะเนาะ อ่า เอาไปเอามามักทั้งหมดท่านผู้ชมหนูหน่อยสามกับมักห้ากับมักเจ็ดกับมักบัดที่นี่ตอนแรกมักเจ็ดตัวเดียว อ่าบัดที่นี่มักหมดเลยเด้ท่านผู้ชม สามห้าเจ็ดนี่ตัวไหนจะมา สถิติ อ่าหลุดไปหลักร้อยสองงวดเด้อค่ะเด้อ สถิติหลุดไปหลักร้อยสองงวดแต่ว่าให้หลุด หมดบ่ทันได้หลุดหมดท่านผู้ชมหลุดไปหลักร้อย หลุดไปหลักร้อยสองงวด สถิติหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สถิติเก้างวดหลุดไปหลักร้อยแค่สองงวดแต่ว่าให้หลุดหมดทุกโตบ่ทันหลุดเด้อค่ะเด้อ งวด อ่าสองมกรา หกสิบแปดท่านผู้ชมเปลี่ยนพศใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ สิหลุดหรือสิเดินต่อกะมาลุ้นไปนำกันเด้อท่านผู้ชม ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดสามห้าเจ็ดนะคะบนเท่านั้นของหนูน้อยเป็นบนเท่านั้นเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่อ่าท่านใดที่เขามาใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ อ่า เป็นสิบหน่วยบนเท่านั้นของพ่อจ่อยเป็นบนล่างเด้อค่ะเด้อ ของพ่อจ่อยนี่ เป็นบนล่างนะคะ บนล่าง ไปกลับด้วยเด้อค่ะเด้อ บนล่างไปกลับด้วย เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ท่านผู้ชมผู้ใดสิสั่งของเด้อค่ะเด้อ ท่านใดจะสั่งกาแฟกับยาสีฟันนะคะตอนนี้สบู่หมดแล้วนะคะ อ่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่จะสั่งกาแฟยาสีฟัน โทรสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อส่งของถึงวันที่ยี่สิบห้านะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีโมโนกับเขาชะงุมโมโนสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะเขาชะงุ้มสกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดนะคะ ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอว ปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดนะคะ ราคากล่องละ สองร้อยหกสิบ บาท สองกล่องส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีแบบโอนนะคะเด้อ ต่อมาก็จะเป็นยาสีฟันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าลูกหลานที่มีปัญหาทางช่องปาก ปวดเหงือกปวดฟันเสียวฟันบ่อยๆเด้อค่ะเด้อ ปวดเหงือกปวดฟันเสียวฟันบ่อยๆท่านผู้ชม มัดสั่งยาสีฟันนำหนูหน่อยไปลองใส่เด้อค่ะเด้อขายมา สี่ห้า ปีแล้วนะคะ การันตี หนึ่งหลอดเห็นผลแน่นอน ยาสีฟัน สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้เด้อค่ะเด้อหลอดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สองหลอดส่งฟรีนะคะ กาแฟกับยาสีฟันนี่ขายดีเด้อท่านผู้ชม ยาสีฟันนี่ขายดีมากๆเลย สั่งผู้ละสองหลอดสองหลอดสองหลอดนะคะเนาะอ่าผู้ใดบ่อยากเสียค่าส่งก็สองหลอดสองหลอดส่งฟรี เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้เฮงๆปังๆทุกทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ